มินนี่กับหนังสือมหัศจรรย์ตอนที่สิบปฏิทินแห่งการเริ่มต้นใหม่ คืนวันสิ้นปีมาถึงหมู่บ้านของมินนี่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะขาวสะอาดผู้คนกำลังเตรียมงานเฉลิมฉลองเพื่อรอต้อนรับปีใหม่มินนี่เองก็กำลังเขียนเป้าหมายปีใหม่ในสมุดบันทึกของเธอขณะที่เธอจดเรื่องราวต่างๆเสียงกระซิบจากโครนัสก็ดังขึ้น ปีใหม่เป็นเวลาสำคัญสำหรับทุกคนแต่เวลานี้ปฏิทินแห่งการเริ่มต้นใหม่กำลังอยู่ในอันตรายถ้าปฏิทินไม่ทำงานโลกอาจติดอยู่ในปีเดิมตลอดไป มินนี่ตกใจแต่เธอก็พร้อมเสมอสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่โครนัสพาเธอเปิดประตูมิติอีกครั้งสู่โลกที่เต็มไปด้วยนาฬิกาและกลไกซับซ้อน เมื่อก้าวผ่านประตูมิติมินนี่พบว่าตัวเองอยู่ในดินแดนแห่งเวลาที่นี่มีนาฬิกาขนาดใหญ่อยู่ทุกที่ทั้งบนอาคารบนท้องฟ้าและตามถนนแต่บางส่วนของนาฬิกาหยุดทำงานเศษชิ้นส่วนหล่นกระจายเต็มพื้น โครนัสอธิบายว่าปฏิทินแห่งการเริ่มต้นใหม่เป็นหัวใจของดินแดนนี้แต่ตอนนี้มันถูกทำลายเพราะเงาแห่งความลังเลเงานั้นทำให้ทุกคนในดินแดนนี้ไม่กล้าตัดสินใจเริ่มต้นใหม่เธอต้องช่วยพวกเขา มินนี่เริ่มสำรวจเมืองและพบว่าชาวเมืองดูสับสนและไม่กล้าทำอะไรทุกคนกลัวว่าการตัดสินใจของพวกเขาอาจผิดพลาด มินนี่เดินตามแสงจากโครนัสไปจนถึงห้องแห่งปฏิทินที่อยู่ใจกลางดินแดนที่นี่มีปฏิทินขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างจากแสงสีทองแต่ตอนนี้แผ่นปฏิทินแตกกระจายและมีเงาสีดำปกคลุมอยู่ มินนี่พยายามเข้าไปใกล้ปฏิทินแต่เงาแห่งความลังเลพยายามขวางเธอไว้ทุกคนกลัวการเริ่มต้นใหม่เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เธอคิดว่าเธอทำให้พวกเขาเชื่อใจได้หรือเงากล่าว มินนี่ตอบด้วยความมั่นใจการเริ่มต้นใหม่อาจน่ากลัวแต่การไม่ทำอะไรเลยก็ยิ่งทำให้เราสูญเสียมากกว่า โครนัสบอกมินนี่ว่าเธอต้องรวบรวมความกล้าหาญความหวังและความเชื่อมั่นของชาวเมืองเพื่อซ่อมปฏิทินนี้มินนี่เริ่มออกเดินทางไปหาชาวเมืองเธอพูดคุยกับพวกเขาและเล่าถึงคุณค่าของการเริ่มต้นใหม่ ไม่เป็นไรถ้าเราทำผิดพลาดเราสามารถเรียนรู้และเริ่มต้นใหม่ได้เสมอมินนี่กล่าว เมื่อชาวเมืองเริ่มเข้าใจพวกเขาก็ส่งพลังของตัวเองกลับมาเป็นแสงสีทองมินนี่รวบรวมแสงเหล่านั้นและนำมันไปที่ปฏิทินแสงเริ่มเปล่งประกายปฏิทินเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง เมื่อปฏิทินแห่งปีใหม่กลับมาสมบูรณ์เงาแห่งความลังเลก็สลายหายไปนาฬิกาทุกเรือนในดินแดนแห่งเวลากลับมาทำงานอีกครั้งเสียงกังหันและกลไกดังก้องไปทั่ว ชาวเมืองเริ่มเฉลิมฉลองด้วยเสียงหัวเราะและความสุขพวกเขาเรียนรู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดและทุกสิ่งล้วนมีโอกาสปรับปรุงได้ โครนัสกล่าวกับมินนี่เธอช่วยให้ปีใหม่ของพวกเขาเป็นปีที่เต็มไปด้วยความหวังขอบคุณนะมินนี่ มินนี่กลับมายังหมู่บ้านของเธอพร้อมความรู้สึกสดชื่นและพร้อมสำหรับปีใหม่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นโอกาสที่จะสร้างสิ่งที่ดียิ่งขึ้นด้วยหัวใจที่เชื่อมั่นและกล้าหาญ